สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะจาน่าก็จะมารีวิวของเล่นสำหรับแฮมสเตอร์อีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ Puzzle Home ค่ะนี่ อันนี้ก็ยี่ห้ออลิสอีกแล้วนะคะนี่ ก็จะมีเป็นลายหนูกับเป็น สิงโตนะคะ นี่ จาน่าซื้อมาแค่2อันนะคะ ก็จะแบบเป็นบ้านของแฮมสเตอร์นะคะ แต่ว่าจะทำจากผ้าค่ะนี่ น่ารักมากเลยนี่ แต่เราต้องต่อเอาเองนะคะนี่อ๋อแต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆต้องรอดูจนจบคลิปนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปน่ะจาน่ามีคำถามจะถามเพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าคลิปต่อไปจะให้จาน่ารีวิวของเล่นอะไรค่ะสำหรับอันนี้เราแกะเลยค่ะ แกะอันไหนก่อนดี อันนี้ละกัน วิ่งโอ้เป็นผ้าค่ะ หนาอยู่ ลองต่อเลยไหนต่อยังไง มี ที่บอกอ๋อ นะคะจะน่าจะเริ่มประกอบแล้วค่ะ เฮ้ยเสร็จสักทีนึงค่ะนี่ น่ารักมากเลยค่ะนี่ เสร็จสักทีเป็นสิงโตนี่ เวลามอค่าเข้ามอค่าก็เข้าทางปากค่ะ เวลาออกก็ออกทางปากนะคะ เพราะไม่มีรูด้านหลังกันนี่ เย้ เดี๋ยวต่อตัวต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อันที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูคู่กันค่ะ เห็นไหมมีหางด้วย น่ารักอะ่ะ เสร็จแล้วค่ะสองอันคู่กันนี่น่ารักมากเลยนี่ ให้ดูรอบๆเลยค่ะนี่ เอ้ยตัวเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะมีหางให้ด้วย นี่ตัวนี้สิงโตนี่ จาน่าว่า เดี๋ยวตัวเนี้ยให้มอคค่าอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ให้อลิสค่ะ แล้วมินนี่ล่ะ จาน่าเคยลองเอาบ้านให้มินนี่แล้วมินนี่เขาไม่เล่นน่ะ งั้นให้ตัวนี้อลิสตัวนี้มอคค่าแล้วกันค่ะ นี่จาน่าพามอคค่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าเขาจะยอมเข้าไหม นี่มอคค่าบ้านเร็วลูก แทะอย่างแรกเลยนะคะมอคค่า นี่มอคค่าเข้าบ้านดีกว่ามีรูด้วยนะ นี่มอคค่ากินอย่างแรกเลยอะ่ะเฮ้ยกินตาสิงโต เขารู้เขารู้เขาเลยเข้าได้ เข้าไปสิ เข้าเลยมอคค่าเฮ้ยมอคค่าเข้าไปแล้วค่ะ เฮ้ยน่ารักอะมอคค่าเธออยู่ในนี้เธอน่ารักมากเลย เนี่ยดูสิมอคค่ายอมเข้าแต่โดยดีเลยนะคะ อันนี้ work ค่ะ เป็นไงมอคค่า เฮ้ยจาน่าว่าจาน่าให้อันนี้มอคค่าไปเลยแล้วกันค่ะเนี่ยมอคค่าชอบมากเลย เขาแค่แป๊บเดียวเอง นี่มอคค่ามาเร็ว อันไหนมอคค่าออกมาเร็ว นี่จาน่าลองพามอคค่าออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่มอคค่าลองมาเร็วนี่ บ้านสิงโต แง่ เข้าเปล่าเข้า เข้าเร็วลองเข้าไปไหม แทะก่อนอย่างแรกเลยนะคะเนี่ย ไงมาค่ะไง กินอะไรเนี่ยกินแก้ม แงะแงะแงะเข้าบ้านเข้ามาเร็วเข้าปะเนี่ย <laughs> แทะแต่เชือกนะคะนี่จ้าน่ะเอาเชือกใส่ให้เขาด้วย <laughs> มาค่ะ
ตกลงมอคค่าจะแทะบ้านนะเนี่ยไม่ยอมเข้าเนาะ
เข้าบ้านไหม ใช่แล้วค่ะคืออันนี้เนี่ย
เข้าแล้ว
เอามาเข้าไปแล้วเย้หวัดดีคือจริงๆบ้านอันนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นได้ทั้งที่นอนเขาแล้วก็เป็นที่แทะเขานะคะเนี่ย <laughs> อุ้ยบ้านสั่นเลยค่ะ <laughs> มอค่าคุยทีหนึ่งบ้านสั่นเลยมอค่าบ้านสั่นแล้ว
สงสัยมอคค่าจะชอบเนาะบ้านเนี่ย
คือมอค่านี่ชอบแทะมากเลยค่ะชอบรับฟันกับกรงมากเลย มอค่าชอบเป่า ให้เลยนะอันเนี้ย ชอบอันนี้เหรอชอบไหม ดูท่าจะชอบนะ นี่ ลองแกล้งดีกว่า <laughs> หมูแทะใหญ่เลยอะดูสิปากสิงโตแหว่งแน่นอนค่ะ <laughs> เนี่ยดูดิอยู่แต่ในบ้าน <laughs> ไม่ยอมออกมาเลย เดี๋ยวไว้อีกอันนึงนะคะที่เป็นลายหนูจะน่าจะเอาไปเล่นกับอลิสค่ะ มอค่าทำอะไรอยู่อ่ะ ไหนทำอะไร อ้าวทำอะไรอ่ะแทะเชือก นี่ค่ะส่วนบ้านลายหนูอันนี้นะคะจะน่าจะให้อลิสอยู่ค่ะ นี่ปล่อยอลิสออกมาเลยค่ะ จะให้อลิสมาลองเข้าไปก่อนนะคะนี่อลิสยังไม่เคยเข้าไปเลยค่ะอลิสกำลังสำรวจอยู่ค่ะ ให้เขาสำรวจก่อน เขาก็เริ่มแทะแล้ว นี่จะน่าว่าสีเนี้ยมันเข้ากับอลิสนะคะ นี่ลองเข้าเปล่า ไม่เข้า เข้าเร็วเฮ้ยอลิสเข้าไปแล้วเข้าไปไวกว่ามาค่าอีก ไหนทำอะไรอ่ะ ให้เขาไปสำรวจนี่อลิสไม่แทะนะคะเนี่ยแต่มอค่าจะแทะ เอาแทะแล้ว เป็นไงอลิสดูจะชอบนะคะเนี่ยเข้าแล้วก็ออกเลยค่ะอลิสดูจะชอบเนาะ มีการแทะหูด้วย นี่ เอาไปไหนแล้วล่ะอลิสมานี่แล้ว นี่ อลิสน่ารักอะเขาชอบยืนสองขาเนี่ยเห็นไหมเวลาเขายืนสองขาเขาน่ารักมากเลยดูสิดูสิเพื่อนๆดูสิเขาน่ารักมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวดูนะอลิสอลิสมานี่เรายืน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 สิยืนสิอ้าวอลิสยืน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 เห็นไหมยืนแล้ว <laughs> อลิสยืนเร็วยืนอลิสยืนแล้วยืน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  เงี้ย <laughs> ทำอะไรอยู่อ่ะ อ้าว อุ้ยอลิสยืนเร็วยืนเย้เห็นไหมเวลาเขายืนสองขาเขาน่ารักมากเลย เวลาเขายืนสองขานะคะก็คือเขาสนใจอะไรบางอย่างนี่เห็นไหมเย้ยืนแล้วอุ้ยโอ้ <laughs> โหมอค่ายังไม่กล้าทำขนาดนี้เลยค่ะเนี่ย <laughs> ขึ้นหลังคาเลยอลิสระวังตกเจ็บนะ ไม่น่าจะเจ็บนี่อลิสเก่งเนาะเวลามีบ้านอะไรเนี่ยอลิสชอบปีนขึ้นไปที่หลังคาทุกทีเลยแหละค่ะ ว้ายอลิสระวังสิ <laughs> ว้ายซนซนซน เนี่ยอุ้ย <laughs> ซนจังเลยเนี่ย วิ่งไปทั่วเลย เข้าไปอยู่อีกแล้ว นี่อันนี้แอบดูทางหางดีกว่าไว นี่บ้านของอลิสนี่เขามีรูทางด้านก้นด้วยนะคะก็คือเป็นหางค่ะ ว้าย <laughs> อลิสนี่ซนจริงๆเลยอลิสอย่าซน วิ่งไปทั่วแหละ วิ่งไปทั่วเลย ค่ะนี่อลิสเขาก็ดูจะแบบเริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะแต่น่าก็เลยเอาบ้านเขามาใส่ไว้ค่ะ นี่คือสมบัติที่อลิสเขาสร้างเองนะคะเนี่ย แต่น่าว่าอลิสเนี่ยเขาหน้าตาเขาน่ารักเนาะตาเขาใสโต น่ารัก วิ่งวน ค่ะสำหรับการรีวิว Puzzle Home นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆอยากให้จาน่ารีวิวอะไรคะระหว่างนี่ค่ะ อุนจิดูดกลิ่นนะคะ นี่ แล้วก็ ชิงช้านะคะ อันนี้ค่ะ นี่ชิงช้า นะคะ แล้วก็มีบ้านปีนป่ายค่ะนี่ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องเล่นนะคะ ให้แฮมสเตอร์ของเราค่ะนี่ อันนี้ค่ะ มี3อย่างนี้ให้เลือกนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกได้นะคะ ที่ตัว i ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวจาน่าจะดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้จาน่ารีวิวชิ้นไหนก่อนนะคะ จาน่าก็จะเอาชิ้นนั้นมารีวิวอันแรกเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอ้อและถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
น้องๆครับ อย่าลืมกด Subscribe พี่จาน่าด้วยนะครับ